ครับมาตัดกระเป๋าข้าง แผ่นรองกระเป๋าข้างนะครับ อันนี้ผ้าชิ้นนี้ก็มาจากเป้าเป้าหลังนะครับ ตอนที่เราตัด เอาชิ้นหน้าวางเลย กะกะให้พอดีสวยนะครับ ไม่ต้องใหญ่มากแล้วก็ ไม่ต้องเล็กมากนะครับ พอได้แบบนี้แล้วเราก็ตัดเลยนะครับ ตัวนี้กระเป๋าข้างเฉียงนะครับ ตัดให้เสมอ และพอดีกับชิ้นหน้าเลย จากนั้นเราต้องช็อกเส้นพวกนี้ลงไปนะครับ เราต้องช็อกเส้นพวกนี้ลงไป เปิดออกดูนะครับ นี่เราก็จะได้ชิ้นนี้แล้ว จากนั้นเราก็จะตัด อันนี้คือปากกระเป๋านะครับ เราก็จะตัดลงมาจากปากกระเป๋าสัก ครึ่งนิ้ว เรียบร้อย อันนี้เราก็จะไปพับตรงนี้นะครับ พับริม